สวัสดีครับผมฮะวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะพอดีว่าผมได้ของชิ้นนี้มาจากญี่ปุ่นแต่นานมากแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เล่นมันสักทีนะฮะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวมันนะครับผมนั่นก็คือทาดานี่เลยครับผมฮะจิ๊กซอว์ Godzilla versus evagelion นะครับผมฮะซึ่งเจ้าเนี่ยผมได้มาจากโตเกียวที่อากิฮาบาระนะครับผมเจ้านี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมก็เลยกะว่าจะมารีวิวจิ๊กซอว์กันครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นนะครับผมฮะเราจะมาดูกันว่าจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ชิ้น หนึ่งพัน ตัวเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะต่อเนี่ยคุณจะเสียเวลาในการต่อมันไปทั้งหมดกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงหรือกี่วันนะครับผมเราเซ็ตกล้องทุกอย่างพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า หนึ่งพัน ตัวใช้เวลาในการต่อเท่าไหร่ไป เย้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมกับจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ตัว และลองเดาสิครับว่าใช้เวลาทั้งหมดไปเท่าไหร่เฉลยครับอย่างรวดเร็วนะครับผมจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ตัว Godzilla versus evagelion นะครับผมเราใช้เวลาต่อไปทั้งหมด สิบเจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับผมก็ต้องถือว่าเป็นการใช้เวลาที่ถือว่าค่อนข้างจะทุ่มทุนกับมันนะครับผมนี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นการไกด์นะครับว่าถ้าเกิดใครอยากจะซื้อจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ตัวมาต่อนะครับผมก็เนี่ยใช้เวลาไปประมาณนี้แต่แค่นี้แค่นั้นนะครับผมก็อย่างว่าครับจิ๊กซอว์แต่ละอันนะครับผมความยากง่ายมันก็แตกต่างกันไปทั้งเรื่องของรูปภาพหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะอย่างอันนี้ผมว่าก็ยากเป็นช่วงๆฮะจากที่ผมได้ลองมาช่วยเขาต่อนะฮะก็เนี่ยจะมีตรงช่วงสีดำตรงกลางเนี่ยที่แบบมันดูเหมือนกันหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย สีมันแบบแทบจะเหมือนกันหมดต้องลองมาสุ่มหมุนไปหมุนมานะกว่าจะได้มาส่วนพวกตรงที่แบบเป็นเส้นตรงๆสีชัดๆเนี่ยอย่างเช่นขาของ evagelion สายปลั๊กของ evagelion หรือแบบตรงครีบอะไรพวกนี้อาจก็จะแบบดูชัดง่ายหน่อยนะครับผมฮะแต่ว่าตรงไหนที่มันเหมือนเหมือนกันหมดเนี่ยเนี่ยไอ้พวกสีดำๆสีฟ้าๆสีเหมือนเหมือนกันหมดเนี่ยจะค่อนข้างยากฮะขั้นตอนสุดท้ายครับของจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ตัว Godzilla versus evagelion นะครับก็นี่เลยครับพาดาที่เราบอกไปตอนเปิดคลิปนะครับผมนี่เราก็ฉีกมันเลยครับมันคือกาวใสที่จะช่วยเคลือบให้ไอ้เจ้าตัวจิ๊กซอว์พวกนี้ครับผมมันอยู่ทนนะเนี่ยครับคุณลองดูว่าถ้าเกิดเรายังไม่ต่อนะเนี่ยเห็นไหมผมแตะนิดเดียวเนี่ยมันมัน มันพังเงอะมันพังเงอะเนี่ยสมมติผมดึงออกอ้าวชิบหายเนี่ยหลุดแล้วครับผมนะนะฮะเกิดแบบเราย้ายเราจะเอาไปติดกำแพงหรือเราจะเอาไปใส่เกาะมันก็จะเคลื่อนย้ายไม่ได้นะเพราะว่ามันโดนลมแรงๆแล้วมันพลิกขึ้นมาก็ต้องมาต่อใหม่อีกสิบเจ็ดชั่วโมงซึ่งเราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดผมทำมันพลิกคว่ำขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะโดนลูกน้องผมเองลุมกระทืบก็ได้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต่อกาวก่อน
ทำไมนี่ถ่ายอะไรเข้ากับสูตรหรือเปล่าต้องอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยผมทากาวเป็น
เฮ้ยเฮ้ย
มันพังเงยอยู่วะ นี่นะครับก็ทากาวไปเลยแต่ละคนสูตรยังไงเหมือนกันไม่เหมือนกันผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะว่าแต่ละคนสูตรกับโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะอ่ะนี่นะครับผมเห็นไหมนี่นะฮะก็คลี่มันไปเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวขอเวลาเกลี่ยกาวแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเกลี่ยกาวเสร็จแล้วนะว่ามันจะแข็งแรงทนทานแค่ไหนหรือมันจะหน้าตายังไง โอเค เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมทากาวเรียบร้อยทากาวนะครับผมต้องทาอย่างน้อยสองรอบนะครับผมก็คือทารอบแรกอย่างที่ผมทาเมื่อกี้นะครับให้มันแห้งไปรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยทาอีกรอบหนึ่งนะฮะมันจะได้อยู่คงทนนะครับผมแล้วก็เราเอากระดาษรองข้างใต้ออกแล้วนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อกี้มันเป็นลอนนิดหน่อยเดี๋ยวกลัวตอนมันแห้งแล้วมันจะเป็นลอนไปด้วยนะฮะโอเคเสร็จหมดเรียบร้อยครับผมที่เหลือก็แค่รอมันแห้งแล้วก็เอาไปใส่กรอบนะครับผมเรียบร้อยครับผมกับการรีวิวจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ตัว Godzilla versus evagelion นะครับผมโอเคก็ถือว่าเป็นไกด์เล่นๆนะครับผมว่าถ้าใครอยากจะซื้อจิ๊กซอว์มาลองต่อเล่นบ้างก็เนี่ยนะครับ หนึ่งพัน ตัวคุณก็จะเสียเวลาไปประมาณ สิบเจ็ดชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีนี่นะครับผมโอเคคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีกก็ติดตามได้ที่ VRZOchannel เลยนะครับผมงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวรอกาวแห้งอีกนิดนึงแล้วก็เอาไปใส่กล่อง อืม เจ๋งโอ้แล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ